คนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลส กิเลสคือความสกปรกของจิต เมื่อจิตสกปรก ปากของเขาก็สกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับสิ่งสกปรกแล้วก็ต้องระมัดระวัง อย่าตกใจเมื่อความสกปรกมันเข้ามาถึง ถ้าความสกปรกเข้ามาถึงคือการนินทาก็ดี การสรรเสริญก็ดี เราทำใจวางเฉย เหมือนกับเราอยู่กลางแจ้ง แดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชั่วเพราะความร้อนหรือความเย็น เราจะดีจะชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติ ข้อนี้ฉันใด แม้คำนินทาและสรรเสริญก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครเขาสรรเสริญเรา เราก็วางคำสรรเสริญไว้ ใครเขานินทาเราก็อย่าสร้างความเดือดร้อน อย่าสร้างความสะเทือนใจ คิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลว